เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับ คันนี้เป็น Nissan Cefiro ครับปี 02 นะครับเครื่องดีเกียร์ดีน้ำมันล้วนๆเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบครับกระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อก รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ด้วยหรูหรา VIP ครับเปิดตัวเป็นล้านแต่คันนี้ขายเพียง 49,000 บาทนะครับ ราคาสุดคุ้มถูกกว่าหน้าเต็นท์ด้วยครับคันนี้ 49,000 บาท ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีรถสวยๆถูกๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับ วันนี้รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยครับสวยงามทั้งภายนอกภายในเบาะผ้า เป็นเบาะหนังนะครับขออภัยครับภายในเป็นเบาะหนังครับไม่ใช่เบาะผ้า เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน แผงสวิตช์ตัดลายไม้ตามนี้เลยสวยหรูดูดี เบาะไม่ขาดทางหน้าทางหลังเลยเบาะสภาพดี ทางหน้าทางหลังครับพิกัดดูรถอยู่พระราม2ครับแถววัดพันท้าย เล่มเอกสารชุดโอนครบสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ อันนี้เบาะปรับไฟฟ้าครับทั้งเบาะนั่งเบาะคนขับเลยเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลย ของเครื่องเดิมๆตามนี้ครับ เครื่อง V6 2,000 cc สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ